ข้าขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดมิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงบ่รู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนักชนกคุณ ชนนี คือภูผา ใหญ่พื้นพสุนธรัง ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานันต์ แท้บูชนียอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ